สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ ที่งานนมัสการองค์พระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามถึงคิวของหมอลำขวัญใจมหาชนอย่างระเบียบวาทศิลป์แอดมินไม่พลาดอยู่แล้วเมื่อเป็นระเบียบวาทศิลป์ก็เลยไปเก็บบรรยากาศนะครับแอดมินไปตั้งแต่หัวค่ำเพราะว่าแอดมินนะครับ สอบถามไปแล้วว่าจะเริ่มนะครับจะเริ่มพิธีบวงสรวงเนี่ยหรือว่าพิธีรำถวาย องค์พระธาตุนาดูนเนี่ยประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับไม่เกินหนึ่งทุ่มครึ่งดังนั้นแอดมินก็ต้องรีบรีบเดินทางไปเพื่อที่จะไปเก็บบรรยากาศไม่ให้พลาดในช่วงนี้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินนะครับเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันนะครับ
ต้าวหยองทันได้มาได้ใหญ่
พูดเขาไม่ตั้งหน่อย
ต้าวหยองมันไปอัดรายการอยู่มันทันได้มาฮอด
หน้าตามาคือกันเหมือนจะว่า
เขาคัดได้ระเบียบ
เออ
ชนะใช้
หน้ามันเป็นผู้เดียวกันลูก ผู้ใช่แหม ที่มีเลือดเลือด นางเอกแนวผู้หน่อย
แต้วพูดน้อยๆ
ซ้ำมูจีละ
เมื่อคืนนะครับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ศิลปินทุกคนนะครับไปร่วม ในพิธีรำถวายนะครับองค์พระธาตุนาดูนเมื่อคืนก็ขาดน้องเต้าหยองเพราะว่าน้องเต้าหยองที่แฟนคลับรู้กันเมื่อวานนะครับสามงานเลยสำหรับบันทึกรายการทีวีนะครับแล้วก็ติดงานที่กรุงเทพกว่าจะเดินทางมาถึงแต่น้องเต้าหยองเดินทางมาถึงนะครับเมื่อคืน และนี่คือบรรยากาศที่ทุกคนกำลังเดินกลับนะครับแอดมินก็เลย บินโดรนนะครับเก็บบรรยากาศด้านบนมาฝากแฟนคลับให้ได้ดูให้ได้ชมกันอีกหนึ่งช็อตนะครับ หมอลำยังไม่ได้แสดงนะครับแต่แฟนคลับก็มารอกันเต็มด้านหน้าเวทีเยอะๆไปแล้วนะครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาของระเบียบวาทศิลป์แอดมินนะครับก็ หลังจากที่บินโดรนเสร็จก็เลยเดินเดินนะครับเดินพา ดูพาชมนะครับบรรยากาศ ภายในงานนะครับก็ของกินเยอะนะครับบอกเลยว่าของกินเยอะก็เดินแอดมินไปเนี่ยยังเดินไม่ครบทุกซอกทุกซอยหรอกนะครับเดินไป ก็จะเดินมาด้านหน้าเวทีหมอลำนะครับเพื่อที่จะมาหาที่นั่งเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศบนเวทีนะครับ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงจุดที่ลงไป เวทีนะครับ เวทีหมอลำก็จะมีบริเวณที่จัดเตรียมไว้นะครับสำหรับงานองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ที่ตั้งเวทีหมอลำมหรสพต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบนเวทีกันเลยนะครับ
สะวันท่าปวงผู้ขาพร้อมทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ขอเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ผู้เพิ่นได้เฝ้ารักษาตัวทั้งโลกาวิเนสถาน ในวิมานแห่งปราสาทในอากาศเวหา ในภูผาแม่น้ำใหญ่ โอมผู้ขาขอเชิญองค์เทพยดาไทย อวยพรเจ้า แม่สุภู ระเบียบวาทศิลป์ ชื่อนี้ที่พ่อ สร้างไว้สร้างต่อก็เป็นวง ใหญ่ให้ลูกหญิงชายรับใช้แฟนแฟนเหนือกลางอีสานใต้ ให้เดินสายรับใช้ทั่วแดนไม่มีสิ่งไหนตอบแทนนอกจากเสียงแคนเสียงลำโฮ หากพี่น้องมีงานน้อยใหญ่ อย่าลืมใส่ ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์สร้างผลงานมานานนัก
สมแล้วนะครับที่เป็นหมอลำขวัญใจมหาชน ระเบียบวาทศิลป์มาแสดงทุกๆปีที่องค์พระธาตุนาดูนก็จะแน่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปีหน้านะครับก็ยังมีคิวระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงที่องค์พระธาตุนาดูนเหมือนเดิมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์ต้องยกนิ้วให้สุดๆไปเลย
คอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เรียกหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดา รา แต่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า เสียงรีดริ่งมา เจ้า
สอง
ใจ แสงแสงอยู่ใส่แสง ส่องแยงมาทางนี้หน่อย ซอยซอยเอาซอยซอยคนหล่อน้อยอยากถูกมองเห็นใจ
อย่ามาหาว่าอยู่ใต้แผ่นฟ้า ก็คนเมือง
คำน้ำสุดทอดที่ย้ำคืนนอนแต่กอดว่าได้คิดทวนกับตามยามใดเจอในใจที่มันไปจอยบอกน้องแฟนเขาไอ้ก็สิแค่เพียงคิดทอดเก็บน้องในใจตลอ ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
และนั่นคือบรรยากาศด้านหน้าเวทีบางช่วงบางตอนที่แอดมินนะครับเก็บมาฝากแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็แฟนคลับระเบียบวาทศิลป์และนี่คือไฮไลท์นะครับมุมสูงมุมโดรนที่แอดมินถือโอกาสตรงจุดนี้นะครับบินโดรนเนี่ยให้แฟนคลับได้ดูได้ชมมุมข้างบนนะครับว่ายิ่งใหญ่ตะการตาขนาดไหนสำหรับระเบียบวาทศิลป์แล้วก็แฟนคลับที่มารอดูรอชมด้านล่างนะครับ <laughs> บอกเลยว่าเยอะจริงๆแล้วก็เมื่อคืนนะครับก็เป็นประจำทุกปีที่หมอลำทุกคณะมาแสดงก็จะมีการให้ทุกคนนะครับได้ร่วมทำบุญกันเมื่อคืนยอดก็ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท นะครับสามเก้าสองก็ปีที่แล้วพิธีกรปากหวานก็บอกว่าสามตัวตรงๆเลยนะครับสำหรับระเบียบวาทศิลป์ปีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะสามตัวตรงไหมเดี๋ยวแอดมินต้องหา ลอตเตอรี่ไปแล้วเผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> เผื่อจะได้โชคดี เหมือนคนอื่นเขานะครับเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะได้ทำบุญแล้วก็เดี๋ยวจ้างระเบียบวาทศิลป์มาดูมาชมกันแบบจุใจจุใจนะครับเดี๋ยวพาไปดูไปชมบรรยากาศนะครับมุมด้านบนนะครับแฟนคลับก็หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินและนี่คือบรรยากาศเมื่อคืนงานนมัสการองค์พระธาตุนาดูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ